อ้าว มื้อนี้โชคบ่ดีปานใดเนาะทุกคน เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น สิลงไปอันขนข้าวกะฝนตกเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันหยุดแล้ว มันตกตอนนั้น ประมาณบ่าย 2 โมงเนาะ เอ้า มื้อนี้กะสาวศรีก็จะพาไปเก็บหมากเดือยเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นกะสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวศรีช่วงยามมื้อแลงเนาะ อันนี้ก็จะไปเก็บหมากเดือยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมากเดือยเนาะ บางคนก็ยังบ่ฮู้ <laughs> บางคนก็ฮู้แล้ว ที่จริงก็เพื่อนสาวศรีก็มีตลอด นี้มาฮอดแล้วเนาะทุกคน เพราะว่ากระเทินแบบว่าบ่ได้ไปอันขนข้าวแล้ว ฝนตก ป๊าด สาวศรีอยากให้เบิ่งภาพตอนสาวศรีแล่นนำฝนเนาะ บ่แม่นแล่นนำฝน แล่นหนีฝนเนาะ เพราะว่าฝนตกแล้วก็พากันอุ้มข้าวอุ้มหยัง อู้ สารพัดสารเพเนาะทุกคนเนาะ เอา มื้อนี้เดี๋ยวสาวศรีก็จะมาเก็บหมากเดือยเนาะ นี่ทุกคน มาฮอดแล้วจ้า นี่ ทุกคนเห็นบ่ แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันแก่คักเนาะ ถ้ามันแก่คักมันจะเป็นลูกสีนั่นนะทุกคน สาวศรีมาหาเบิ่งเนาะ มันก็จะเป็นน้ำนมเนาะ บางคนเก็บหมากเดือยบ่เป็นก็หย่ำ หย่ำมุ่นบ่ได้เนาะ แต่ว่าเบิ่งสาวศรีจะบอกวิธีเนาะ กระเทินได้พามาเก็บหมากเดือยก็บอกวิธีค่ะ ลูกมันจะเป็นจั่งซี้ทุกคน กัด กัดเลยกะมากัดตรงกลางนี่ มันก็สิขาดครึ่งแบบนี้ แก่แล้ว ตัวนี้ มันยังบ่นั่นคักปานใดทุกคน ยังเป็นนั่น สาวศรีพาไปเบิ่ง แฮงหลายเนาะ ป๊าด ทุกคน เดี๋ยวฝนตกสาวศรี <laughs> เป็นตาสงสารเนาะ มื้อนี้หลานก็หยุดแน่เนาะ แล้วก็บ่ายจะพากันไปลงไปขนข้าวให้นั่นน่ะ มันก็แห้งคักแล้ว แต่พอฝนตกมาแล้วแต่เสียดายเนาะทุกคนเนาะ โตจักคนที่ว่าเนาะ อันนี้ก็สิเอา เมือเอาไปต้มเนาะ ทุกคน ทางนี้แฮงดกปกเลย <laughs> นี่ หมากเดือย ว้า อีแม่ปลูกไว้ก็หลายอยู่เลยทุกคน แต่ว่าสาวศรีว่ามันยังบ่ค่อยแก่นะ ว่าจะมาเก็บเลยทุกคนนี่ สาวศรีว่าจะมาเก็บหมากเดือยไปต้ม แต่ว่า <laughs> มันยังบ่แก่ ตอนนี้วนหาอยู่นะทุกคนเนาะ อุ้ยพอต้มได้ทั้งนั้นทุกคนเลย เบิ่งสีจะให้เบิ่ง อ่ะนี่ทุกคน ต้นหมากเดือยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะนี่ มื้อนี้ก็จะมาเก็บเอาหมากเดือยไปต้ม ทุกคนนี่ เป็นแบบนี้ โอ้ทุกคน มันยังบ่ค่อยแก่คักปานใดเนาะนี่เห็นบ่หมากมันยังเขียวๆคันว่าหมากมันแก่คักมันจะเป็นลูกสีเหลืองๆเห็นบ่ทุกคนมันจะเป็นสีเหลืองๆเลยนี่ ไปแต่สงสารถุงมือเราทุกคนไง ไปมัดเข่าอะไรทุกคน มัดเข่าเกี่ยวเข่าถุงมือจนขาดเนาะยังไม่ได้ซื้อใหม่อยู่ นี่มันเดือยค่ะ พอต้มได้เลย ทุกคนเบิ่งต้นมังเดือยกับสาวสีอะ ต้นมังเดือยจนที่ถ่วมนะ เมื่อฮอดนั่นเขาจะเมื่อสอบอะเนาะ เอาเมื่อต้มพอดีกินนี่ชื่อได้ทุกคนเพราะว่ามันยัง แก่บ่คักปานใดเนาะ หาเบิ่งขั้วตัวมัน แก่ๆเนาะ โอ้ ฝนตกเปียกว่านี่ทุกคน ขั้วนี่แก่คักนี่เนาะเห็นปะ เห็นว่ามันจะเป็นสีเหลืองๆเนี่ย ลูกสีเหลืองๆ มันจะมัน กดชิมหอดอิ่มก่อนทุกคน นี่ เราชีจะให้เบิ่งใกล้ๆ นี่นะทุกคน หมากมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ป้าแก่คักอะทุกคนนี่ หมักเดือยเด้อนี่ อันหลายคนเขาเจ้าก็จะเอาไปเฮ็ดอัน ไอเต้าหู้ใส่เต้าหู้เนาะ อยู่ฝั่งไทยสสีเคยไปกินนะเขาเจ้าไปต้มไปลวกใส่อันน่ะเต้าหู้นะ แต่ว่าเขาแกะแล้วทุกคนแต่อันนี้มันยังเป็นลูกไว้นี่เนาะ เห็นปะ เอาเมื่อนั่งเก็ตก่อนนะ นั่งแกะกิน โอ้มันแก่หลายเลยทุกคน แม่เพิ่นปลูกไว้เนาะ ปลูกหลายๆนี่ อยู่บ้านนะทุกคนเลย อ๋อพื้นว่ามันดีอย่างหนึ่งก็คือแบบ บ่ว่าจะเป็นหน้าอิหยังกะ เราปลูกไว้กินเนาะแต่ว่าบ่ได้ซื้อแต่ว่าคันไปขายกะ มันบ่ค่อยมีตลาดอิหยังรองรับปานใดหั้นนะทุกคน คันปลูกไว้หลายกันเนาะแต่ปลูกพอได้แต่กินนะ นี่ ขายให้กันเองก็แต่ว่าในคนในบ้านนี่ก็เขาเจ้าก็ปลูกคือกันเนาะ ก็เลยแบบว่า อ่ะ ขอแค่แบบบ่ได้ซื้อก็พอเนาะ แก่ไปแล้วทุกคน ต้นก็สูงสูงกว่าคนอีก <laughs> โอ้ยทุกคน โอ้มันพอกินบ่ได้ตัวนี้เนาะแก่บ่ได้ อื้อหือ ทุกคนมื้อนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ได้กระยังหนึงเนาะเราก็จะมาเด็ดใบมันออกเนาะนี่เพราะว่าเมื่อแล้วเราก็เด็ดเลยมันสิ หกบ้านเนาะนี่ มาสอมแบบนี้เนาะเมื่อแล้วก็จะได้ต้มเลย อันนี้ทุกคน เบิ่งทางนั้นก็บักสิหลายต้นหนึงเนาะแต่ก็เอาบ่เบิดดอก มันยังบ่แก่คักปานใดเนาะ แต่ว่าช่วงที่ซาซีเอานี่แก่แล้วเนาะ นี่ มาเด็ดใบมันถิ่ม เด็ดใบมันออกแล้วก็มันยังแต่ประมาณนี้เขาก็เอาเนาะ นี่ มันก็จะได้แบบนี้เลยทุกคน เอาบ่หลายดอกเนาะเพราะว่าเมื่อได้แค่อันต้มกินซื่อๆได้ทุกคนบ่ได้เอาไปขายเนาะนี่ อุ้ยเสียงคนไปจักทุกคนเอ้ยเนาะ อันนี้ก็เปียกไปเบิด ฟ้าวซ่อมฟ้าวกลับเนาะยันฝนมาก่อน เพราะว่าอันก่อนสิมาเก็บนี่ก็คือแบบ อันบ่ได้ลงไปขนข้าวเนาะทุกคน นี่ก็จะสอบออกแบบนี้เนาะ เพราะว่าเวลาไปกินมันจะบ่ยากนะทุกคนเนาะนี่ ดึงกาบอิหยังมันออกก็ยังประมาณนี้ เบิ่งทุกคนต้นมันจะเป็นแบบนี้เลยนี่ ช่วงนี้อันลงไปตลาดนัดกับคนก็ขายหลายเนาะเขาก็เลยแบบ เอาเมื่อก็ยังบ่ได้ขายนะทุกคน เพราะว่าไผๆก็ปลูกเนาะ คันว่าสิกินแต่ว่ากินบ่เบิดดอกเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มันนำเนาะแล้วก็ แต่ว่าก็ ต้มกินซุมื้อหั้นแหละเนาะ คันแบบว่ามันแก่มันหยังเบิดแล้วก็ดีกว่าอันเราจะไปซื้อเขาเนาะ เพราะว่า FC ก็ถามมาป้าว่า อันบ้านสาวสีแต่ละยาม แต่ละฤดูกาลนี่หมากนั่นหมากนี่คือว่าได้กินเบิดว่ะเนาะ เพราะว่าปลูกไว้ทุกคนเลยก็ เอาง่ายๆก็คือบ่ต้องไปซื้อเขาก็ดีแล้วเนาะ เราก็ประหยัดเงินไปนำเนาะ ช่วงปลูกของฟางเพราะว่าพื้นที่เราก็หลายอยู่ณตอนนี้สาวสีก็กำลังจะปลูกผักอยู่เนาะแต่ว่ามัน ฝนก็ตกใส่แน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นั่นแหละ เดือนนั้นไปเพื่อจะได้เห็นผักเนาะ ว่าปลูกไว้อยู่ณตอนนี้ก็กินหมักเดือยไปก่อนทุกคน ยามมะฮุ่งก็อันไอ้ยามหมักม่วงก็มีแต่มะม่วงเนาะยามมะฮุ่งกับมะฮุ่ง แต่ละ ฤดูกาล พอได้กินอยู่ทุกคนพอแบบบ่ได้ซื้อนะแต่ว่าคันมันหลายก็จะขายก็จะขายนำอยู่เนาะ แต่ส่วนหลายอยู่ฝั่งลาวน่ะเขาเจ้าอัน ในหมู่บ้านนี่อิหยังก็ตามที่เขาก็ปลูกกินเอง ก็หลายเนาะเราก็เลยแบบ เวลาจะไปขายก็แบบ ขายตามตลาดนัดเนาะมันก็ล้นตลาดนัดค่ะเพราะว่า ไผๆก็ปลูกอะนะทุกคน แต่เราก็ขอแค่แบบ บ่ได้ซื้อเนาะ บ่ได้ซื้อเขาก็พอ ประหยัด งบ คันแบบอันอยู่บ้านก็คันบ่ได้ฟุ่มเฟือยบ่ได้ใช้จ่ายหยังมันก็ พออยู่อยู่เนาะทุกคนเนาะ อิหยังเราก็ปลูกกินไปซั้นแหละ คือแบบเอาง่ายๆคือตามมีตามเกิดแหละทุกคนอยู่ตามบ้านนอกบ้านนาเนาะ มันก็บ่นั่นปานใดดอกแต่คันแบบว่า คนใดที่ แบบ อยากได้นั่นอยากได้นี่เนาะ มันก็ อยู่บ่ค่อยได้ดอกทุกคนคันมาหลายคนน่ะสสิเห็นมาแล้วก็ยังกลับไปคือเก่าเนาะ กลับไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเพราะว่า คือเบิดเงินใช้อะนะทุกคน <laughs> ว่าง่ายๆสสีก็คือกันเนาะอันนี้ก็บ่แน่เลยทุกคนบ่ฮู้ว่าจะลงไปทำงานอยู่ไทยมื้อใดแต่ว่าช่วงนี้ก็ FC ก็ถามมาหลายอยู่เนาะว่าอันสสีคือนานมาแท้ว่าเนาะสสีก็มาตั้งแต่เดือนมกราเนาะแต่ว่า ก็อยู่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเลยเนาะ ก็ยังบ่ได้ไปนะตอนนี้ก็ยัง เกี่ยวข้าวอยู่ทุกคนเลยแต่หลังเกี่ยวข้าวไปก็ยังบ่แน่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่บ้านไปก็ รายได้มันก็ คันเราบ่ได้เฮ็ด งานอิหยังมันก็บ่รายได้มันก็บ่มีหั้นนะทุกคน มันก็จำเป็นต้องได้ไปเนาะ แต่ว่าเอาเป็นหยังคือบ่เฮ็ดงานอยู่บ้านเจ้าของอะเนาะ เฮ็ดก็มันก็พอมีดอกอันงานน่ะเนาะแต่ว่าเงินเดือนมันถูกค่าแรงมันบ่ค่อยคุ้มปานใดเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าคือสาวศรีเว้าที่ผ่านมา หลายรอบเนาะหลายเทื่อแล้วเว้าแล้วก็คือคันแบบว่า จะไปเป็นลูกน้องเขานะสาวศรีก็คือเลือกไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ ค่าแรงมันสูงเนาะมันคุ้มค่า กับความเมื่อยของเราในการเฮ็ดงานหั้นนะทุกคน เนาะ แต่ว่าอยู่บ้านก็แบบนี้ไปก่อน ถามว่าเฮ็ดอิหยังอยู่บ้านมันก็ จะเฮ็ดหลายอย่างอยู่เนาะส่ำเฮ็ดได้เลยทุกคนเลย ค้าขายอิหยังมันก็ อันนั้น บางเทื่อก็มีอิหยังขายก็ขายไปเนาะ ยามฤดูกาลมันก็หมากม่วงหมากหุ่งเนาะแล้วก็อัน อิหยังนี่แหละ แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปนำเนาะตอนนี้ก็ปลูกผักเด้อสาวศรีว่า เพราะว่าเห็น FC ถามมาว่า คือบ่ได้เฮ็ดงานว่ะเนาะ เอาเงินในไสอันมาใช้มาจ่ายหั้นน่ะเฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดสิมีเงินใช้อยู่บ่หั้นน่ะคือว่าอยู่บ้านโดนแท้ ก็ มีเงินเก่าเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนเนาะมันก็จะเบิดแล้วแหละเพราะว่าเราอยู่มาก็ตั้งแต่เดือนหนึ่งเนาะ ไปทำงานอยู่ฝั่งไทยก็ประมาณ7 ปี8 ปีเนาะแต่ว่าภายใน7 ปี8 ปีก็บ่แม่นว่าหาเงินแล้วก็มาเก็บอย่างเดียวเลยคนเพราะว่าเราก็ได้สร้างสานี่นั่นนู่นหลายอย่างเนาะ ปีแรกๆไปปีแรกๆก็คือแบบ บ่มีเงินเก็บเลยเนาะ หาเงินแบบใช้หนี้เนาะ ถามว่าหนี้หยังก็คือ สาวศรีก็สิบ่เว้าซ้ำอีกแล้วเนาะ เพราะว่าเว้าหลายเทื่อแล้ว ตั้งแต่คลิปแรกๆ ตอนเปิดยูทูบมา สาวศรีก็เล่าให้ฟังเบิดแล้วเนาะ คันไผติดตามเนาะ ว่าเป็นหยังถึงเป็นหนี้หั้นนะทุกคน หาเงินใช้หนี้ไปเป็นปี 2 ปีเนาะ กว่าจะวิดหนี้เพิ่นหั้นนะทุกคน แล้วก็วิดหนี้มาแล้วก็เฮาก็เก็บเงินเนาะ สร้างบ้านบัดนี้ค่ะ สร้างบ้านให้พ่อให้แม่อยู่ แล้วก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน แล้วก็ขุดหนองสระแหน่เนาะ เพื่อแบบว่าเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้นำจั่งซี้นะทุกคน แบบเอาง่ายๆ คือเอาแนวกินไว้ก่อนเนาะ อ่ะ อันนี้เฮาก็ได้เลยทุกคนนี่ สอบได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะกลับเมือต้มก่อนเนาะทุกคนเนาะ เอา คลิปนี้สิจะปิดคลิปก่อนเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าค้างหดข้าวไว้ เดี๋ยวไฟจะไหม้เนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC ก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย สบายดี